สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋ บี ที ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพี่เก๋อีกแล้วนะคะ พี่เก๋นะคะก็จะมาตอบคำถามการทำแฟ้มสะสมผลงานในตอนที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ ต้องใส่อะไรบ้างนะคะ พี่นะคะตอนที่พี่ทำนะคะ พี่ก็ใส่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเราเนาะเขาเขาบอกกันนะคะว่าแฟ้มที่พี่จะบอกนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นพี่เคยทำเนาะแล้วก็พี่ก็คิดว่ามันจะดีเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะซึ่งไม่เกี่ยวกับว่าแบบไม่ไม่ใช่แบบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องมากๆ ถ้าใครอยากได้แบบว่าหลักการจริงๆก็ให้ไป search เอานะคะ เพราะว่าพี่ก็อยากจะแชร์แค่เฉพาะประสบการณ์ของพี่ที่พี่เคยทำเนาะสำหรับพี่นะคะ ตอนที่พี่ทำพี่ก็ใส่ เอ่อข้อมูลพี่นะคะ ประวัติส่วนตัวอะไรต่างๆ ผลการเรียนตั้งแต่มปะมต้นมปลายนะคะ แล้วก็โรงเรียนที่เรียนทั้งหมดเลยนะคะ <laughs> ก็แอบใส่เยอะอยู่นะคะ ซึ่งมีอย่างหนึ่งที่น้องๆทำเขาก็มากันเยอะมากก็คือกิจกรรมที่ทำนะคะ ตอนนั้นที่พี่ทำนะคะ พี่ทำอะไรพี่ใส่ไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปแข่งอะไรเรียนแบบเอ่อรอดออะไรอย่างเงี้ยพี่ใส่หมดเลยนะคะ แบบว่าเคยไปแข่งให้โรงเรียนอะไรบ้าง แข่งข้างในโรงเรียนมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับน้องๆก็คือว่าน้องๆจะบอกว่าแบบไม่รู้ว่าจะตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองนะคะ มีความสามารถพิเศษอะไรนะคะ ซึ่งพี่คิดว่านะคะน้องๆทุกคนนะคะ มีความสามารถพิเศษอยู่ในตัวกันแทบทุกคนนะคะ แต่อาจจะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือความสามารถพิเศษนะคะ พี่ก็เลยแบบอยากจะแนะนำน้องๆว่าน้องๆเคยไปแข่งอะไรให้โรงเรียนใส่ได้ อะไรที่เราเคยทำกิจกรรมให้โรงเรียน เคยเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่ง หรือว่าแบบว่าเราคิดว่าเราทำได้แล้วก็ถนัดเล่นกีตาร์เต้นร้องเพลงเอ่อรำจัดสวนขวดสวยอะไรอย่างเงี้ยคือมันได้หมดเลยค่ะ ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้เก่งภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็ได้ ซึ่งมันเป็นความสามารถพิเศษที่แบบว่ามันไม่จำเพาะค่ะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบว่าเอาความสามารถพิเศษที่ต้องเกี่ยวกับการเรียนพยาบาล เช่นเอ่อไปทำฮุกเคยทำฮุกเคย ซี พี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่จำเป็นนะคะเราไม่จำเป็นต้องเอาความสามารถที่เกี่ยวกับการเรียนพยาบาลก็ได้เนาะก็เอาความสามารถพิเศษที่เป็นเกี่ยวกับความสามารถพิเศษของเราจริงๆรอบตัวลายมือสวยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นความสามารถพิเศษได้นะก็คือแบบเราสามารถเอามาได้ทั้งหมดเลยเราไม่ต้องคิดเยอะว่าเราอ่ะไม่มีความสามารถพิเศษนะคะเพราะว่าความสามารถพิเศษก็สำคัญในการที่กรรมการจะเลือกเราเข้ามาบางครั้งน้องๆอาจจะไม่เข้าใจว่าความสามารถพิเศษลำแล้วเอามาเรียนพยาบาลทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอามาใช้กับการเรียนพยาบาลได้ยังไงอย่างพี่นะคะพี่พี่เคยรำเพลงโคราชตอนที่ ไปแข่งกีฬาเครือข่ายที่อุบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างนี้เราสามารถเอามาใช้ได้เป็นความสามารถพิเศษของเรานะคะ ซึ่งเห็นไหมคะว่ามันไม่จำกัดเลย น้องบางคนที่เขามีความสามารถร้องเพลงอะไรเงี้ยอาจารย์ก็คือแบบถ้ามีจัดกิจกรรมอะไรที่วิทยาลัยเรามีส่วนร่วมเขาก็มีการจัดส่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอ่ามันไม่จำเป็นว่าต้องเกี่ยวกับเอ่อพยาบาลโดยตรง ซี พี อาร์ เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเคยเรียนอยู่แล้วเนาะมันไม่จำเป็นเนาะไม่จำเป็นว่าต้องไปเป็นต้องไปเป็นฮุกก่อน ต้องไปเคยทำจิตอาสาในโรงพยาบาล แต่ว่าถ้าเคยทำก็ดี จะได้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบเนาะสำหรับพอร์ตของพี่นะคะ พี่ก็จะเน้นแค่พวกประวัติแล้วก็ความสามารถพิเศษ มันจะไม่ได้มีคะแนนมากนะคะ ในส่วนของการตัดสินใจของกรรมการเนาะคะแนนมันจะอยู่ตรงที่เราสามารถตอบปัญหาวิเคราะห์สถานการณ์ได้เนาะแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะ ซึ่งจะเป็นคะแนนของหลักๆของการสัมภาษณ์เนาะพี่ก็อยากให้น้องๆนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็มีกำลังใจในการทำพอร์ตนะคะ ในการสัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์ให้ผ่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ